ทีนี้นะคะพี่อ้อก็จะแนะนำนะคะสั้นๆสำหรับคนที่ broken heart นะคะ <laughs> ใช้คำนี้ดีกว่านะคะ broken heart นะคะ ก็จริงอยู่นะคะว่ามันสะเทือนใจเนาะแต่ว่าเราต้องอยู่กับตัวเองนะคะแล้วก็ใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะคะ คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ย สาเหตุเนี่ยมันจริงๆเลยมันเกิดจากอะไรนะคะเมื่อเราค้นพบสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยค่ะเราจะเข้าใจละว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองนะคะมันมีวิธีแก้ไหมถ้ามันแก้ไม่ได้มันเป็นเหตุเขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นสาเหตุที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้หรือมันเป็นจากฝั่งเขาหรือเป็นจากฝั่งเราถ้าฝั่งเราเนี่ยมันควบคุมได้นะคะแต่ถ้าฝั่งเขาเนี่ย เหมือนที่เขาบอกกันนะเปลี่ยนคนมันจะง่ายกว่าอะไรเงี้ยแต่พี่อ้อไม่ได้แนะนำว่า <laughs> ทุกคนจะต้องแบบว่า <laughs> สำหรับคนที่มีปัญหากันอยู่พี่อ้อก็ไม่ได้แนะนำว่าจะต้องเลิกกันเลยหรืออะไรเงี้ยคุณต้องเป็นคนที่วิเคราะห์เองนะคะแต่ว่าพี่อ้อจะมาแนะนำว่าวิธีแก้ไขนะคะสำหรับคนที่เกิดสภาวะจิตใจที่ สภาวะจิตจากการที่ broken heart ตรงนี้นะคะออกมาได้ยังไงก็คืออย่างนี้แหละค่ะหนึ่งคือเราต้องรักษาระดับพลังงานของตัวเองนะคะอย่าเอาสมองเราไปคิดเรื่องที่มันแบบ หรือไปเรื่องลบๆอะไรพวกนี้อย่าไปคิดมากแล้วก็พยายามอยู่กับ สิ่งที่มันมีความสุขอะอะไรที่เราทำแล้วมีความสุขให้เราทำแล้วก็ดูซีรีส์ที่เป็น feel good อะไรเงี้ยก็ดูไปเหอะอะไรเงี้ยมันรักษาระดับพลังงานของตัวเองนะคะรับรองเลยดูอันเนี้ยแป๊บเดียวเลยอะคือหัวใจมันจะพองโตเราสภาวะอารมณ์เราจะไม่ตกเลยมันจะมีความสุขนะคะเราก็จะไม่ได้อยู่ในอารมณ์ลบนะคะแล้วก็อย่าไปฟังเพลงเศร้าๆนะคะเพลงเศร้าๆยิ่งฟังยิ่งดำดิ่งเลยหยุดเลยนะคะแล้วก็ชีวิตปัจจุบันก็ไม่ควรจะฟังเพลงที่มันเศร้านะคะจริงๆแล้วเราควรจะมีความสุขนะคะเราคู่ควรที่จะมีความสุขอ่ะ เราเลือกได้นะคะพี่อ้อว่านะก็ฟังเพลงที่มันมี เนื้อหาที่สนุกสนานนะหรือถ้าไม่ฟังเพลงที่มีเนื้อหาสนุกสนานก็เอาเป็นเพลงที่เป็นเพลงบรรเลงดนตรีบรรเลงค่ะ ก็ลองไปเลือกดูนะคะแล้วก็พยายามมีสตินะคะ เรื่องสติฝึกสมาธิอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พวกเนี้ยก็ควรจะฝึกอยู่แล้วนะคะก็เราก็ฝึกไปแล้วก็บำบัดตัวเองได้ด้วยนะคะตรงเนี้ยพี่อ้อเคยให้ข้อมูลให้วิธีแนะนำไปแล้วก็ลองย้อนกลับไปดูในโพสต์อื่นๆคลิปอื่นๆที่พี่อ้อแนะนำนะคะสำหรับเรื่องการฝึกสติสมาธิเนาะทีนี้ หนึ่งที่พี่อ้อสรุปไปใช่ไหมคะก็คือรักษาระดับอารมณ์ของตัวเองนะคะสภาวะอารมณ์สภาวะจิตเนี่ยต้องอยู่ในเลเวลสูงนะคะก็คือดู ทำอะไรที่มันอยู่ในสภาวะจิตดีๆนะคะสองก็คือเราก็ ออกไปสู่โลกกว้างเลยค่ะ ออกไปหา ไปดูผู้คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เล่นกับน้องแมวน้องหมาถ้ามีนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ พัฒนาตัวเองค่ะเมื่อเราเอาสมองไปอยู่ ในการหาความรู้มันจะมีสิ่งเขาเรียกว่าอะไรนะโฟกัสใหม่ให้เราอะให้เรารู้สึกว่าอุ้ยเราอยากรู้อยากเห็นอะไรเงี้ย แล้วก็อยู่กับกลุ่มเพื่อนใหม่ๆนะคะแล้วก็อยู่กับคนที่ระดับพลังงานเดียวกันน่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะจะทำให้เราเนี่ย ไม่จิตตกนะคะ ไม่จิตตกแล้วก็ ฟื้นขึ้นมาได้เร็วมากเลยแล้วก็พยายามนะคะพี่อ้อบอกเลยอย่าไปเล่าอดีต เรื่องพวกนี้ให้ใครฟังเยอะนะคะ อย่างพี่อ้อเองเนี่ยพี่อ้อเล่าครั้งดูพี่อ้อจะเล่าแค่ช่วงแรกเพื่อนสนิทนะเขาถามเนี่ยพี่อ้อก็เล่าแค่ช่วงแรกเล่าครั้งสองครั้งพี่อ้อเลิกเลยพี่อ้อพี่ฝัง <laughs> พี่ไปเรื่องใหม่เลยอะพี่แบบ เราต้องเป็นแบบนี้ค่ะเราอย่าไปเล่าอดีตนะคะอะไรที่มันไม่โอเคก็ลืมไปบ้างนะคะฝังมันไปเลยนะคะเราก็ คิดนะพี่อ้อบอกให้คิดเลยว่าเราเนี่ยคู่ควรที่จะมีความสุขนะคะมันมีคนที่คู่ควรที่จะ ที่เราจะต้องใส่ใจหรือคนที่แบบคู่ควรที่จะมาคบกับเราเนี่ยที่จะไปด้วยกันแล้วเป็นพลังงานเดียวกันเนี่ย มันมีคนนั้นอยู่นะคะเราอย่าไปเสียใจมากค่ะจริงๆแล้วโอเคเราต้องขอบคุณเขาที่เขาเข้ามาในชีวิตแล้วก็สอนเราหลายๆอย่างนะคะแต่คนเราเนี่ยคบกันนะไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีเนาะแต่ว่าถ้ามันไม่ศีลมันไม่เสมอกันก็มันก็ถึงวันที่ต้องจากกันนะคะก็ประมาณนี้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ